สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปจากช่อง ชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง ชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับเกี่ยวกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็ อย่ามีเงินนะครับ ไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่0 บาทพอนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ ขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ตัวแรกนะครับให้เพื่อนๆกดดอกจัน777ดอกจัน780สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน1จิกใช้งานได้7วัน ดอกจัน777ดอกจัน780สี่เหลี่ยม ตัวที่2ดอกจัน935ดอกจัน99สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2จิก ใช้งานได้30วัน ดอกจัน935ดอกจัน99สี่เหลี่ยม ตัวที่3ดอกจัน799ดอกจัน1ดอกจัน23006สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน1จิกใช้งานได้30วัน ดอกจัน799ดอกจัน1ดอกจัน23006สี่เหลี่ยม ตัวที่4ดอกจัน900ดอกจัน3510สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน1จิกใช้งานได้1วัน ดอกจัน900ดอกจัน3510สี่เหลี่ยม ตัวที่5ดอกจัน878ดอกจัน2ดอกจัน2สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน2จิกใช้งานได้7วัน ดอกจัน878ดอกจัน2ดอกจัน2สี่เหลี่ยม ตัวที่6นะครับดอกจัน935ดอกจัน36สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน10จิกใช้งานได้30วัน ดอกจัน935ดอกจัน36สี่เหลี่ยม ตัวที่7ดอกจัน799ดอกจัน1ดอกจัน230658660ดอกจัน36สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน1จิกใช้งานได้1วัน ตัวที่8นะครับ ตัวสุดท้ายดอกจัน799ดอกจัน1ดอกจัน 230065966 0ดอกจัน37สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน1จิกใช้งานได้ 1 วันนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปสมัครกันดูได้เลยนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสมัครได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวัฒน์สไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้สวัสดีครับ